สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส แม่ทัพภาคที่ 4 อธิบดีผู้พิพากษาภาค 9 ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 2 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาส พร้อมข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาส และศาลากลางจังหวัดนราธิวาส เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำพิธีเปิดศาลหลักเมือง โดยทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นยัน ทรงม้วนแผ่นยัน ทรงสวมแหวนนพรัตน์ที่ม้วนแผ่นยัน แล้วพระราชทานคืนแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่ออัญเชิญไปยังศาลหลักเมือง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าภายในศาลหลักเมือง เสด็จขึ้นเกย แล้วทรงบรรจุแผ่นยันลงที่หัวเม็ดทรงมันแล้วทรงสวมยอดหัวทรงมันที่ยอดเสาศาลหลักเมือง ทรงพระสุราย ทรงเจิม ทรงปิดทอง ทรงผูกผ้าสีชมพู ทรงคล้องพวงมาลัยเสาหลักเมือง เสร็จแล้วเสด็จลงจากเกย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมือง เสาหลักเมืองทำจากไม้2ชนิด คือต้นสักทองจากจังหวัดแพร่ อายุประมาณ 133 ปี มีขนาดเหมาะสมตามจดหมายเหตุศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2325 ถึง 2529 มีขนาดความสูงตั้งแต่พื้นดินขึ้นไปถึงปลายยอด 270 เซนติเมตร ความยาวตั้งแต่พื้นดินลงไปใต้ดิน 197.5 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 47 เซนติเมตร และต้นราชพฤกษ์จากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อสอดไส้แกนไม้ลงในแกนกลางไม้สักทอง ซึ่งมีพิธีพุทธาภิเษกและเชิญเสาหลักเมืองมาประดิษฐานตามโบราณราชประเพณีเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2565 จังหวัดนราธิวาสได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้จัดสร้างเสาหลักเมืองและศาลหลักเมืองประจำจังหวัดณบริเวณลานวัฒนธรรมศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่ 1เนื่องในโอกาสครบ 100 ปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อเมืองนราธิวาสเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2558 เพื่อความเป็นสิริมงคลของจังหวัดนราธิวาสและบ้านเมืองรวมทั้งเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนออกแบบโดยสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรและสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาสจัดสร้างแบบจตุรมุขทรงปราสาทยอดเจดีย์9ยอดตัวอาคารเป็นหินอ่อนแกะสลักมีประตูเข้าออกทั้ง4ทิศตั้งอยู่บนฐานประทักษิณสี่เหลี่ยมย่อมุมมีความสูงจากฐานประทักษิณถึงยอด 20.25 เมตร กว้าง 26 เมตรภายในเป็นฝ้าเพดานแปดเหลี่ยมมีจิตรกรรมจักรราศีโคจรรอบเสาหลักเมืองล้อมรอบด้วยภาพเขียนสีเทวดาประจำทิศทั้ง 8 เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี 2559 แล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อเดือนเมษายน 2566 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความปลื้มปิติต่างพร้อมใจการสวมใส่เสื้อสีเหลืองเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องด้วยความจงรักภักดี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ซึ่งตั้งอยู่ถนนศูนย์ราชการหมู่ที่ 8 ตำบลลำพู อำเภอเมืองนราธิวาสจัดสร้างขึ้นเพื่อรองรับการพัฒนาเมืองและการขยายตัวส่วนราชการในภูมิภาคเนื่องจากอาคารศาลากลางจังหวัดหลังเดิมมีพื้นที่ใช้สอยไม่เพียงพอและมีส่วนราชการอีกหลายหน่วยงานยังไม่มีสถานที่ปฏิบัติราชการเป็นการถาวรและอยู่ห่างจากศูนย์ราชการประกอบกับยังคงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสอยู่บ่อยครั้ง การก่อสร้างอาคารหลังใหม่จึงจะช่วยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับข้าราชการบุคลากรประชาชนที่ไปรับบริการด้านต่างๆรวมทั้งทรัพย์สินของทางราชการ เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2560 แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2566 เป็นอาคารแบบจตุรมุขสูง 4 ชั้นภายในอาคารเป็นที่ทำการของส่วนราชการต่างๆ อาทิ สำนักงานผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาส ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนราธิวาส สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนราธิวาส สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาส และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสเดิมชื่อมนารอ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อเป็นนราธิวาสหมายถึงที่อยู่อันยิ่งใหญ่ของประชาชน ปัจจุบันแบ่งการปกครองออกเป็น 13 อำเภอ และเป็นที่ตั้งของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ซึ่งเป็นที่ประทับแรมในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นตะเคียนชันตาแมว เป็นพันไม้มงคลและหายาก ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานแก่จังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2537 จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนราธิวาส โดยมีราษฎรชาวจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทาง ต่างรู้สึกปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เวลา 18:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนราธิวาส โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
จากนั้นประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานนราธิวาสกลับยังกรุงเทพมหานคร เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส